เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถสวยกิ๊บเลยทีเดียวครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เป็นรถบ้านครับ รถบ้านบุคคลแท้ๆ ไม่ใช่แท็กซี่ครับ ปี สองพันสิบ ปลายปี หนึ่งจุดหก ตัว E เกียร์ออโต้ สวยเลยครับ สดได้ผ่อนได้ด้วย ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย กว่าๆเท่านั้นเอง สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับ ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเท่ามอไซค์ไปเลยนะครับ แต่ไปขี่เที่ยวขี่เดินทางได้สบายครับ สวยหรูดูดี ซื้อสดรถเยอะครับ ภายในสะอาดสภาพดีเบาะผ้าเดิมๆเดิมๆทั้งคันครับ บอดี้เดิมบางไม่มีชน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าสภาพดีสมบูรณ์กิ๊บๆเลย ปี สองพันสิบ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ห้องเครื่องเดิมบางคานหน้าบางๆ บอดี้ดี เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ ภายในก็สะอาดสมบูรณ์ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อสดลดเยอะครับ หรือจะผ่อนก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย กว่าๆเท่านั้นครับ สนใจสามารถใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ